สุกรเป็นสัตว์เศรษฐกิจของไทย ที่ได้รับการพัฒนาทั้งสายพันธุ์และวิธีการเลี้ยงมาอย่างต่อเนื่อง มีระบบการเลี้ยงสุกรทั้งแบบเกษตรกรรายย่อย ฟาร์มขนาดเล็ก ฟาร์มขนาดกลาง และฟาร์มขนาดใหญ่ ซึ่งนอกจากการจัดการฟาร์มที่ดีแล้ว สุขภาพของสุกรที่เลี้ยงก็ยังเป็นเรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพการผลิต คุณภาพเนื้อสุกร และความปลอดภัยของผู้บริโภค ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ริเริ่มให้มีการจัดทำฟาร์มมาตรฐานขึ้นสำหรับสัตว์ปีก สุกร และโคนม โดยมีการจัดอบรมสัตวแพทย์ผู้ควบคุมฟาร์มขึ้น เพื่อให้เข้าไปดูแลในเรื่องระบบการป้องกันโรค สุขภาพสัตว์ การใช้ยาและวัคซีน และการเลี้ยงเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัย รวมทั้งช่วยในเรื่องการป้องกันโรคระบาดสัตว์อีกด้วย โดยสัตวแพทย์ที่ผ่านการอบรมแล้ว จะได้ใบรับรองเป็นสัตวแพทย์ผู้ควบคุมฟาร์ม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สัตวแพทย์ที่ผ่านการอบรมสัตวแพทย์ผู้ควบคุมฟาร์มสุกรกลุ่มหนึ่ง นำโดยนายสัตวแพทย์สมานพิพิธกุล ได้เดินทางไปร่วมประชุมวิชาการด้านสุกรที่ประเทศเกาหลี ตามคำเชิญของสมาคมสัตวแพทย์ด้านสุกรของเกาหลี ร่วมกับสัตวแพทย์ของประเทศญี่ปุ่นและฟิลิปปินส์ ซึ่งในที่ประชุมนี้ได้เห็นชอบที่จะให้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ ข้อมูล และความร่วมมือทางวิชาการระหว่างกัน โดยจัดตั้งเป็นสมาพันธ์สัตวแพทย์สุกรแห่งเอเชีย หรือ Asian Pig Veterinary Society โดยมีเหตุผลว่า วิธีการเลี้ยงสุกรและปัญหาโรคระบาดในประเทศแถบเอเชีย บางโรคไม่มีในยุโรปและสหรัฐอเมริกา ดังนั้นการร่วมมือกันในระหว่างประเทศในเอเชีย จะทำให้การควบคุมป้องกันโรคและการกระจายความรู้ได้ตรงมากกว่า ซึ่งเมื่อกลับมา จึงได้มีการประชุมร่วมกันของตัวแทนสัตวแพทย์ผู้ควบคุมฟาร์มสุกรที่ผ่านการอบรมแล้ว สี่ รุ่น จัดตั้งเป็นสมาคมสัตวแพทย์ควบคุมฟาร์มสุกร เพื่อเป็นศูนย์กลางของสัตวแพทย์ด้านสุกรของไทย และเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ เอ พี วี เอส ตั้งแต่วันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมา
วัตถุประสงค์ของสมาคมสัตวแพทย์ควบคุมฟาร์มสุกรไทยก็คือว่า หนึ่งคือเพื่อเป็นศูนย์กลางให้กับสมาชิกสัตวแพทย์ที่ทำงานทางด้านการดูแลฟาร์มสุกรที่เป็นมาตรฐานนั้น สองก็คือว่าเพื่อส่งเสริมให้การประกอบอาชีพสัตวแพทย์ที่ดูแลฟาร์มสุกรได้ทำหน้าที่อย่างมีมาตรฐานที่เป็นระดับสากล สาม ก็คือว่าเพื่อส่งเสริมการศึกษาการให้ความรู้และงานวิจัยกับสัตวแพทย์ที่ทำงานในด้านนี้ และเพื่อที่จะเป็นหน่วยงานประสานระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชน ในการที่จะพัฒนาการเลี้ยงสุกรของประเทศไทยครับ
ซึ่งจากนโยบายหรือพันธสัญญาที่ให้ไว้กับสังคม สมาคมสัตวแพทย์ควบคุมฟาร์มสุกรไทย ได้ทำการสานต่อและพัฒนานโยบายที่กำหนดไว้ในเบื้องต้น ไปสู่กลุ่มสัตวแพทย์และกลุ่มผู้ประกอบการในวงกว้างและหลากหลายยิ่งขึ้น เช่นการสนับสนุนนักวิชาการไปเสนอผลงานการประชุม เอ พี วี เอส ในต่างประเทศ
การทำงานของผมในช่วงที่เป็นนายกสมาคมนะครับ จะแบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนของด้านวิชาการกับสังคม เราก็มีการประชุม ซี พี จี ของเพิร์สนะฮะซึ่งถือเป็นโรคสำคัญ ช่วงหลายปีก่อนโน้นมันมีปัญหาขึ้นมาว่าจะใช้วัคซีนดีหรือไม่ใช้วัคซีน ทางสมาคมจึงเป็นการกลางในการจัดประชุมเชิง brainstorm นะครับเชิญนักวิชาการทั้งเอกชนกับภาครัฐเราจัดสองครั้ง แล้วก็ได้ solution ที่ชัดเจน
นอกจากนี้ยังมีการจัดการแข่งขันกอล์ฟเพื่อตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือสมาชิก ซึ่งในปีที่ผ่านมา สมาคมได้นำเงินกองทุน สองแสน บาท ช่วยเหลือสัตวแพทย์ที่ประสบอุทกภัย และสมาคมยังคงจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำรายได้ช่วยเหลือสังคมอีกด้วย เช่น สนับสนุนกองทุนเพื่อนพึ่งพายามยาก เป็นต้น New Letters วารสารที่เป็นสื่อกลางระหว่างสมาคมและเพื่อนสมาชิก มีทั้งข้อมูลด้านวิชาการ และบทสัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้องกับสัตวแพทย์ควบคุมฟาร์มสุกร เพื่อนำเสนอข่าวสาร แนวคิด และองค์ความรู้ใหม่ๆในด้านวิชาการต่างๆและจากการดำเนินการมาจนถึงปัจจุบัน สมาคมสัตวแพทย์ควบคุมฟาร์มสุกรไทย ภายใต้การนำของสัตวแพทย์หญิงบุญยิตารุธิคำพร นายกสมาคมรุ่นที่สาม ได้ทำการรับช่วงต่อนโยบาย นำมาปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง และทำงานประสานกับหน่วยงานภาครัฐ และสมาคมที่เกี่ยวข้อง เพื่อก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคต่างๆของอุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกร
ในปีพศ สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมวิชาการทางด้านสัตวแพทย์สุกรนานาชาติ เอ พี วี เอส สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ที่พัทยา ซึ่งจากการประชุมในครั้งนี้ทำให้สมาคมเป็นที่รู้จักทั่วไปในต่างประเทศในภาคพื้นเอเชีย ซึ่งนับว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งของสมาคม นอกจากนี้เราก็ยังมีการจัดนักวิชาการไปร่วมประชุมทางด้านนานาชาติในเรื่องต่างๆ และก็นำความรู้นี้มาเผยแพร่ให้กับนักวิชาการในประเทศไทยโดยจัดการประชุมสัมมนาเป็นลักษณะของการไดเจส ทางสมาคมยังเน้นถึงเรื่องเกี่ยวกับ ความสำคัญทางด้านวิชาการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดทำ ซี พี จี ต่างๆ ซึ่งเป็นฉบับที่สมบูรณ์ และสามารถที่จะนำ ซี พี จี นี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ในทิศทางเดียวกัน ในอนาคตเราคงจะต้องเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ เอ อี ซี นะคะในของอาเซียน เพราะฉะนั้นที่เคยตั้งใจเอาไว้ว่า หมูไทยจะบินไปทั่วโลก คงไม่ใช่เพียงแค่นี้ นะสัตวแพทย์ของเราก็จะบินไปทั่วโลกได้เหมือนกัน
ในวาระครบรอบ สิบ ปี ของสมาคมสัตวแพทย์ควบคุมฟาร์มสุกรไทย สมาคม ยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาการเลี้ยงสุกร และสัตวแพทย์ด้านสุกร รวมทั้งร่วมมือกับสมาคม และภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ประเทศไทยเป็นผู้นำในการเลี้ยงสุกรในอาเซียน และเป็นผู้นำด้านการผลิตปศุสัตว์ของโลกที่แท้จริง ดังปณิธานของสัตวแพทย์หญิงบุญยิตา นายกสมาคมที่ว่า หมูไทยบินไปได้ทั่วโลก